อะไรของแท้ครับเนี่ย
ก็ <laughs> ก็อาจารย์นี่แหละของแท้
ผมอะช่างใหญ่ของปลอมช่างใหญ่ของปลอมไม่ใช่ของแท้
ปลอมนี่ของแท้
เข้าใจผิดแล้วครับ แล้วคุณมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากนนท์
แล้วคุณมาตัดผมทรงอะไรเนี่ย
ทรงอันนี้เหรอ
ถ้า
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็แบบ
ไม่รู้ได้ยังไงคุณเป็นคนส่งผมเอง
ก็บอกก็บอกอาจารย์เอาตัว ยู
สไลด์ปลายตัวยู
อะไรนะสไลด์
สไลด์ปลายตัวยู
สไลด์ไปไปยู
พรุ่งนี้เขาคุยพูดให้ถูกก็ได้พี่ โอ้โห สไลด์ปลายตัวยู
อ๋อสไลด์ไปตัวยู
ปากของช่างใหญ่นะสไลด์ปลายตัวยู สไลด์ปลายตัวยูนะ ไม่ต้องตื่นเต้นมันเลยจุดตื่นเต้นมาแล้วครับของคุณอ่ะ นะครับเนี่ยก็ช่างใหญ่ก็ตัดปลายออกให้เหลืออยู่แค่แปดนิ้วนะแล้วก็ สไลด์ปลาย
ไปตัวยู
สไลด์ปลายตัวยูนะครับแล้วก็ ด้านบนเนี่ยเอาไว้หนาๆนะเอาไว้กดนะครับส่วนด้านหลังช่างใหญ่กรีดทะแยงนะครับข้าวหลามตัดสไลด์สไลด์ให้ปลายมันบางนิดหน่อยเพื่อให้มัน layer ขึ้นมาหน่อยๆนะแต่ข้างบนเนี่ยนะครับยกขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วตัดปลายออกนิดนึงให้มันเหลืออยู่ประมาณ สิบนิ้วนะแล้วก็ด้านข้างเนี่ย ก็ ได volume นะครับมุมปลายหน้าม้าก็ความยาวที่เขามานะครับ ลูกค้ามาความยาวเขาต่ำกว่าคิ้วนะครับประมาณเซนหนึ่งนะช่างใหญ่ขยับตัดพอดีคิ้วแล้วก็สไลด์ปลายนิดๆด้วย point cutting นะครับแล้วก็ซิกแซกนิดหน่อยนะ แล้วก็ ได volume นะครับหลังจากไดแล้วรู้สึกเป็นไงไหมลูกค้า
ก็สวยดีอ่ะ
รู้สึกเบาหัวไหม
เบา
เบาหัวเบาสบายทราบข่าวว่าคุณเป็นช่างเสริมสวยด้วยใช่ไหม ชื่อร้านอะไรบอกสารภาพมาซะ
ไม่มี ไม่มีเลยไม่
ไม่มีชื่อร้าน เอาแล้วไม่มีชื่อร้านแล้วเปิดร้านที่ไหน
ก็เปิดที่จังหวัดนนท์เปิดที่บ้าน
อ๋อเปิดที่บ้าน
ตัดผ้าตัดเสื้อผ้าเสริมสวย แล้วก็ขายของชำ
สามรายการคุณเอาเงินไปไว้ไหนเนี่ย
เอาเงินมาฝากอาจารย์ไง
เออเอาเงินมาฝากช่างใหญ่ช่างใหญ่ไม่ใช่ธนาคารโอ้ไม่มีดอกเบี้ยให้นะเพอเผลอต้นก็หายกำไรก็หดอีกมาฝากช่างใหญ่ไว้ไม่เหลือนะครับ อย่าฝากช่างใหญ่นะเพราะว่าช่างใหญ่ก็ ไม่ไว้ใจตัวเองเหมือนกัน ถ้ามีเงินแล้วจะใช้หมด เป็นคนใช้เงินง่ายฟุ่มเฟือยด้วย
เนี่ย
คุณสงสัยอะไรนะ
คนเมื่อกี้อ่ะเขาบอกเขาอยู่นนท์แล้วเขาไปไงมาไง
ครับ ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกครับเขามีคนดูแลอยู่
ไม่จะได้ทำตามเขาไง
ตามตามยังไง
ก็จะไปแบบเขาอ่ะอันนี้มาไม่ถูกนะเนี่ย
ไปแบบเขาเขานั่งบนยานอวกาศกลับหรือเปล่าไม่รู้โอ้ย
ต้องดึงเพื่อนมาบอกมาไม่ถูกเส้นทางนี้
เออครับผมก็ตัดผมแพงไหมช่างใหญ่ตัดแพงไหมเนี่ยพันหนึ่งเนี่ยแพงไหม
ก็มันสวยอะค่ะถ้าสวยแล้วจะไม่แพง
เหรอครับ ถ้าสวยแล้วจะไม่แพง
ไม่แพงแต่ถ้าไม่สวยแล้วหูยสามร้อยก็เสียดาย
อืม ตัดฟรีไม่อยากจะตัด
ใช่
โอ้โหนี่ของจริงเลย
เรื่องจริงเรื่องจริง
เยี่ยมมากแจ๋วมากขอบคุณครับ
เรื่องจริง
สู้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 
ยังบอกไปเนี่ยเอาของจริงๆเราจะได้สวย
จ้า
มันไม่ผิดหวังอะ ไม่ผิดหวังเดินไปก็แหมไม่ใช่เดินไปหัวใจว่าวิวเสียเงินไปตั้งพันหนึ่ง
ไม่ผิดหวัง โอ้เดินไปหัวใจวิว
อันนี้เดิน ใช่อันนี้ไม่วิวเลย
ต้องกลับต้องกลับไปร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียวหรือเปล่า เอาคุณร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่ ไม่เคยร้องเลย
เหรอ
ไม่ไม่ร้องก็เสียใจก็คือเสียใจ
เหรอ
แต่เออเดี๋ยวผมเราก็ยาวเดี๋ยวเราไปแบบที่เราชอบเลย
แจ๋วขอบคุณครับ อะไรนะว่าอะไรนะ
พูดเรื่องจริงเลยไม่ใช่ว่าจะเออเสียดายเสียอะไรถ้าสวยเราไม่เสียดายแพงกว่านี้ก็ไปเนี่ยสองคนถามกันดูสิ
พูด เอาแล้วที่ผ่านมาไม่ใช่ความจริงเหรอ
จริง
ที่ผ่านมาไม่ใช่ความจริงเหรอ
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์บอกว่าพูดโม้ไปเปล่าแบบเรื่องจริงอ่ะจ้ะอันนี้คือเรื่องจริง
เอาเหรอ เอาเรื่องจริงพูดจากใจจริง
คือถ้าแพงกว่านี้ก็ถ้าสวยเราก็ยอม
อ๋อ อ๋อครับผม
นี่เสียกันเป็นๆไม่รู้กันเท่าไหร่สองคนเนี่ยบอกแจ๋วเอ้ยเราจะโดนหลอกอีกเปล่าเนี่ย
เสียอะไรคุณซื้อหวยหรือเปล่า คุณไปซื้อหวยหรือเปล่าที่บอกเสีย
ไม่เล่นหวย
โอ้ดีมากดีมากเยี่ยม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 
ไม่ไม่เล่นหวยไม่การพนันไม่เป็นเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ใช่ไหม
ใช่
ดีดีดีขอให้ทำมาหากินนะ
ค่ะ
โอเควันนี้หวยออกขอหวยสักหน่อยดิ
หวยเหรอไม่รู้ซื้ออะไร
ไปวัดดวงเอาเองนะ
<laughs> โอเคค่ะ
จ้าจ้าดีจ้า
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของ